เมนต์ของ FC เนาะนะครับ ตอนที่ผมไลฟ์สดนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ่ายบ้านพี่หนูนามาให้ดูด้วยเนาะนะครับ โอเค มาถึงแล้วนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะถวายน้ำนะครับ ผมศาลตายายนะครับผม เผื่อจะมีโชคมีลาภนะครับ ถูกหวยกับเขาบ้างนะครับผม โอเค let's go.
แม่จับไว้ให้ ถูเข้าไป จับตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ โอเค ถวายน้ำตายายหน่อย ก็มีคนเอามาวางอยู่ ทัพพูมาเด้อ โอ้ ต้นผงชูรสแม่มาปลูกไว้ มันก็ใหญ่อยู่เด้
ใหญ่เนาะ
เดี๋ยวไปดูต้นดอกไม้ที่แม่มาปลูกไว้
นี่นะครับ ก็จะสำรวจนะครับ ทั้งบ้านที่
เออ
ก็ร้านของพี่แหม่มนะครับ
เออ อันนี้ต้นยอก็ขึ้นอยู่
ก็อาจจะรกนิดนึงเนาะ นี่เลย
ไม่มีใครได้มาตัดหญ้า
ใช่นะครับ
นี่ไงแม่มาปลูกต้นพุดซ้อนไว้นี่ ขึ้นอยู่ แล้วก็ปลูกต้นข่าต้นอ้อยขึ้นอยู่ <laughs> แต่ว่านี่แหละจะทำยังไง <laughs> หญ้ารกจังเลย
ก็
โอ้ สงสัยแม่ต้องสละเวลาเอามีดมาถางสักวันหนึ่งแล้วละมั้ง
อ๋อ แม่เพียรจะเอามาถางหญ้าออกเนาะ
สงสัยคุณยายที่เพิ่นมานอนอยู่ตรงนี้เพิ่นไม่อยู่มั้ง อันแม่ของนาธานน่ะ อาจจะไม่อยู่
ครับ ฝุ่นก็เต็มอยู่นะ
โอ้ อันนี้มันก็เท่าเดิม แม่นึกว่าเขาทำเพิ่ม ก็เท่าเดิมตั้งแต่ก่อนนะอยู่แล้ว ฝุ่นเยอะ ดู เดี๋ยวไปดู ว้าย โอ้ ไปดูก่อน ย่านาง โอ้ บ้านหลังนี้คนออกมาอยู่แล้วบ่นี่ ย่านางก็ขึ้นอยู่นะ ไม่เห่า ไม่เห่าลูก ไม่เห่า เอ็ดเพลอเนาะ เออ ปลูกย่านางไว้ดีนะ มันตายหรือยัง มาจอบเบิ่งยังอยู่ เออ คันแนวเลิกก็เอาน้ำมาหดเด้อ คันอยากกิน <laughs> ย่านาง เออ ปลูกไว้ให้ ใผอยากกินก็กิน เออ อันหม่องนี่กับเหง้าต้นมะม่วงสองต้น พอดีมันมีเบี้ยอยู่เฮือนเลยเอามาปลูกให้เพิ่น เจ้าของรถบัสเพิ่นอยากได้ย่านางหั่นนะ เฮิงปานใดเพิ่นยังสิได้มาว่าติ บ่แน่ อยู่เยอรมันพุ้นเนาะ อยู่ไกลกะละ คันเพิ่นมากะสิมาเดือนธันวา คันมาก็ได้มาตอนบุญหลวงปู่นี่ล่ะ เออ หดน้ำไว้โลด บัดหาขาดแคลนมาอยากแกง พอได้มาหยิบเอาเนี่ย คันมันใหญ่วะ นี่ อันนึงก็ปลูกไว้หม่องนี้นี่ ยังอยู่ บ่ได้ตาย ยังอยู่ ย่านาง เครือย่านาง บ้านรถบัส เป็นไดผู้ห้องน้ำห้องใน ห้องน้ำก็ไม่มีน้ำ เฮือนที่เห็นพุ่นอยู่เดสันเฮือน ไอ้นะ ไอ้เดบ่ ดีเด แต่ละหม่องเนาะ
ตามเนาะนะครับ FC นะครับ ที่เม้นมานะครับ ว่า เออ ให้ไปดูบ้านพี่นุนาด้วย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม
สงสัยข้างบนจะมีงูแล้วมั้งนี่
ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามและกดไลค์และกดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องบ่าวภูกับน้องพิมพ์ชาแนลด้วยเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ มีกำลังใจทำงานต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม
อยู่ มีพริก มีพริกอยู่ต้นหนึ่ง พริกเหื้อ สมัยนั้น สมัยคนที่มาเช่าอยู่นี่
โอ้ย หมากนี่ลูกง่ายแท้เนี่ย
ใช่ หมากเอิก
เออ
เออ ไปทำพันธุ์ ทำพันธุ์
ไว้หมด
<laughs> ได้มรดก <laughs> มรดกของร้านอันนั้น
ขายบ่ได้
หืม
ขายบ่ได้
ใช่ เออ มันบ่ได้ขาย มันบ่ได้ขาย บ่แม่นขายบ่ได้ โอ้ ใหญ่อีหลี ขนาดว่าเป็นหมากเหื้อแล้วยังไง ได้สามสี่ลูก ทำส้มตำ อันนี้คืออะไรนี่ โอ้ มะขามหวานแม่เอามาโห้ยไว้ตอนนั้น ตอนนั้นมันจะมีม้าหินอ่อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แม่มีความคิดว่าถ้าเอามะขามโรยไว้มันจะเกิดขามหวาน กระท่อมอันนี้เนาะ รับซักรีดผ้า เออ แล้วอันนั้นน่ะ เขามาเอาคืนไปหรือยัง อะไรนะ เน็ตเนิร์ด ฮะ ไม่เห็นมี ไม่เห็นมีเลย เห็นแต่นี่
นั่นแหละ เขาเอาไปแล้ว
พวกนั้นแหละ พวกเจ้าของใช่ไหม
ใช่
ใช่หรือว่าขโมยมาเอา
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> อันนี้ก็เป็นไปได้ สายมันเห็นไหม สายมา เขาก็รื้อนะ พวกมาขนบ้าน ก็ไม่เห็นสายต่อมานะ ภู ใช่ไหม โอ้ รก รกมากเลย เจ้าของเพิ่นคงยุ่งยากมากเนาะ จนไม่ได้มาตัดมาอะไรเลย น่าจะไม่ตัดให้เลยแหละ ของพี่แหม่มก็รก เดี๋ยวจะไลน์ไปหาเพิ่นอยู่ ถ้าเพิ่นให้ตัดก็จะชวนเด็กมา เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด ตัดรอบศาลตายาย อันนี้ก็ไม่มีคนอยู่นี่ เวียกหลาย เฮ็ดบ่ไหวบ่ เสียงรถอะไรเนาะ เทปูนบ่ ของลุงช่าง ตรงนี้ก็ถมไว้เฉยๆ แล้วก็ปลูกกล้วย ก็ยังไม่สร้างบ้านเนาะ ถ่ายยังไงถึงจะติดศาลตายายด้วย ถือไปเลย ถ่ายไปเลย
ครับ
สิเป็นหยัง
เอาถ่ายให้ผม
ฮะ
ถ่ายให้ผมเลย
ไปโลด เดี๋ยวแม่สิถ่ายแล้วจังโอนให้ ไป เอาของแม่มาให้แม่ถือก็ได้ เอา มันจังเหมือนหลายคน ลุงเนี่ยชอบองุ่น อันนี้ก็ลำไย ส้ม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาผู้เดียวเพิ่นน่ะ มาหาอันแม่อยู่บ้านม่วง <laughs> มาหา เพิ่นสิมาขอพร
เมียป๋าเด้อติ
<laughs> เอาของมาฝากลุงด้วย เห็นว่าเหนื่อย องุ่นที่ลุงชอบ อ้าว สวัสดีค่ะน้องปุ๊ มืด สวัสดีจ้า
ครับ
โอ้ย สู้ๆ เอา อันนี้ของน้องเขา
ครับ
เพิ่นว่า
ครับ
สีมาน เป็นไง